ว่าแม่นสิบ่นั่นหวัดดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกแรงใจเด้อพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เอ้าสิใส่อันนี้ไว้ใส่แนวใส่แนวตั้งแนวนั่นเนาะใส่แนวตั้งไว้อย่าคาวกันพี่น้องเอ้ยรอป้าเดือนไปกดไลก์ให้บ่มีตอนป้าเดือนไปขึ้นไลฟ์สดอยู่เรือนคือกัน เขาว่าอั่น อั่นแม่นผู้ใดนั่งอยู่ข้างข้างเจ้าหั้น <laughs> มาหลอกป้าเดือน <laughs> มาหลอกป้าเดือนป้าเดือนตกใจเบิดสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาขอบคุณหลายๆเด้อน้องเมย์เดิกปานใดก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอั่นพี่ยูขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณอั่น เอฟ ซี ซุคนเด้อพี่น้องเอ้ย Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆเด้อแปดโอ้ยมดขึ้นมาจั่งใดเนาะมดขึ้นหน้าจอโทรศัพท์คือสิมากัดเจ้าของเนาะ